สวัสดีค่ะ ทุกคนจะปลูกผักบุ้งอยู่ในตู้ ร้อนมากตอนนี้ ได้เวลาปลูกผักบุ้งละ ตั้งกล้องก่อนเด้อ เอาผักบุ้งแช่เอาไว้ เนี่ย ผักบุ้งแช่เอาไว้ 3-4 วันแล้วมั้ง นี่ดู ออกรากแล้วจ้ะ ออกรากแล้วนี่ โอ๊ยหล่น นี่ ก็เลยจะเอามาใส่ดิน ใส่กระถางเล็กๆไว้ก่อน เดี๋ยวเขาโตแล้วค่อยเอาไปแยกปลูกลงดิน จะปลูกลงดินหรือจะปลูกกระถางใหญ่ก็ค่อยว่ากัน ตอนนี้ดินมีแค่ถุงเดียว กลัวดินจะไม่พอจะใส่กระถางใหญ่ๆก็เลยกลัวดินจะไม่พอก็เลยเอามาแยกใส่กระถางเล็กๆไว้ก่อน นี่เตรียมดินไว้หลายกระถาง เอาใส่อย่างนี้เล็กๆไว้ก่อนเนาะ อยู่ในตู้นี้ก็ร้อนอยู่นะ เดี๋ยวถ้าเขาโตแล้วค่อยว่ากันว่าจะเอาลงแทนที่ผักคะน้าหรือว่าจะเอาไปใส่กระถางใหญ่ เดี๋ยวปลูกนี่เสร็จก็จะไปเก็บผักกาดเนี่ยปีที่แล้วก็ได้กินเยอะอยู่นะผักบุ้งเนี่ย เพราะว่ายิ่งเด็ดก็ยิ่งแตกเนาะ ดีเนาะแบบปลูกครั้งเดียว แล้วพอเราเด็ดไปกินแล้วเขาก็แตกเลิศมาก เนี่ย เยอะอยู่นะ ร้อน เดี๋ยวค่อยไปดูตอนเก็บผักกาดนะทุกคน ผักกาดกำลังงามเลย จะเอาไปทำผักดอง พอดีแหละเก็บผักกาดออกแล้วก็จะได้เอาผักคะน้าไปลงเคลียร์พื้นที่ให้มันเรียบๆเคลียร์หญ้าเคลียร์อะไรแล้วก็จะเอาคะน้าไปลงเพราะเนี่ยว่าเนี่ยเอาเพราะคะน้าเอาไว้ด้วยเนี่ย เนี่ยเนาะเป็นคะน้าก็ได้ลงแทนที่ผักกาดก็จะได้กินผักต่อเนื่องเนาะจะได้ไม่ต้องที่ว่างเปล่าโอเคเนาะทุกคนตามต่อก่อนร้อนป่ะเก็บผักกาดต่อค่ะนี่ <laughs> อยู่ในตู้นี่แหละวันนี้เฮ้ยผักบุ้งเสร็จละไป นี่โอ้ยสะอ่อนเนาะพี่น้อง งามเลยจ้าถอนดีไหมถอนดีไหมถอนเถอะเนาะ นี่ งามงาม มันต้องเก็บเอาไว้ให้มันสลดเนาะ แล้วค่อยเอาไปคั้นเนาะ ตรงนี้ก็มีหอมแดงดิ <laughs> คือแบบ ทุกระเบียดนิ้วฉันปลูกผักว่างั้นเถอะ ฉันใช้ที่ดินให้คุ้ม งามงาม อันนี้คือโหระพานะ ได้ละ ผักกาดเก็บแล้วเก็บคะน้าไป ทำกับข้าวด้วย นี่ ผักกาดก็ทิ้งไว้นี่แหละ ให้มันสลดก่อน เมื่อยละเมื่อยหลังละ แค่นี้ก่อนละทุกคน เข้าบ้านก่อน อ้าว มีอะไรออกมาข้างนอกได้เลย <laughs> เป็นไงลูก โอ้ยจ้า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  เป็นไง เป็นไงคะ ขาหนูเป็นไงมั่ง โอ้ยกล้ามเนื้อหายหมดเลย อยู่ข้างนอกไปก่อนนะคะ อยากเข้าบ้านก็เรียกนะ โอเคนะอ่ะ bye bye ก่อนลูกอ่ะ bye bye จบคลิปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ